ข้าแต่พระเจ้า ลูกทำผิดในเรื่องจุดจุดจุดเจาะจงลงไปเลยค่ะพี่น้อง ท่านไม่ต้องสารภาพแบบหวานนะว่าพระบิดาเจ้าขาหากลูกทำสิ่งใด ไม่ว่าลูกจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามขอพระองค์ทรงอภัยแล้วท่านก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็บอกเสร็จแล้วพระเจ้าลูกสารภาพบาป พี่น้องในแต่ละวันเราทำบาปซ้ำเรื่องเดิมก็มี ในแต่ละวันเราก็ทำบาปเรื่องใหม่ๆถ้าท่านอธิษฐานขอการกลับใจการสารภาพบาปกับพระเจ้าเจาะจงไปเลยเพื่อท่านจะถูกเคลียร์ใจ เพื่อชีวิตของท่านหัวใจของท่านจะได้รับการเคลียร์อย่างหมดจดเลยว่าเมื่อกี้ลูกเหยียบตาปลาของคนข้างบ้านแล้วลูกสารภาพกับพระองค์ไปแล้ว ลูกจะได้ไม่ต้องรู้สึกเวลาเดินผ่านเขาว่าลูกยังไม่ได้กลับใจ ถูกต้องไหมคะไอการอธิษฐานขอการอภัยในลักษณะที่บอกพระเจ้าลูกทำผิดสิ่งใดขอพระองค์ทรงอภัยไม่ว่าลูกตั้งใจหรือไม่ก็ตามขอพระองค์ทรงอภัย